โอเคครับมาดูการถอดก้านเปลี่ยนน้ำฝน
นี่
เขาถอดออกมาจากรถนี่ก็สิประมาณนี้นะครับเนาะเขาแกะมาจากรถนะพี่น้องเด้อเอาถอดออกเบื้องได้บัดนี้เอาดึงออกรถดิ โอ้บ่ได้มีหยังเลย
อืม
อันนี้คือตัวของเก่า อันนี้เปลี่ยนออกมาพี่น้องครับของเก่าครับ บาดนี้มันสิใส่ยางใหม่ นี่เนาะ อืมขนาดเท่ากันเป๊ะ นี่คือวิธีเปลี่ยนแต่ว่าเหล็กตัวนี้มันจะอยู่ข้างในตลอดเนาะ
แม่นครับ
เวลาเปลี่ยนอันใหม่เราก็ใส่เหล็กนี้ด้วยเหล็กตัวนี้มันมีมาน้ำมันแต่ไหน
แม่นครับ อันนั้นคือตะขอครับตะขอ
อืม มันมีมาน้ำมันแต่ใดพี่น้อง นี่คือวิธีการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนบ่ถึง
นะครับ
บ่ถึงอ่า สองสองนาทีแล้วสองก้านคู่หนึ่ง น่ะเรียบร้อยแล้ว โอ้ จารย์ลอยก็สงสัยมาโดนพี่น้องครับเพราะว่าเฮ็ด เฮ็ดลักษณะนี้ บ่เคยเห็นจักเทียพี่น้อง เรียบร้อยตัวนี้ใส่แล้วนะครับตัวนี้เปลี่ยนแล้ว อีกตัวนี้กำลังสิเปลี่ยนครับ บ่ถึงสองนาทีเรียบร้อยครับสองก้านก้านละประมาณ นาทีเอาเอาตีไปสองนาทีนั่นละก้านละนาทีน้อยเนาะ โอเคครับขอบคุณครับ จวดจ้าด
ล่องครับ
ครับผม ลั่น ปัดน้ำฝนครับนาวัด ประชาเกษมเขมราชอุบลครับ นี่ จุดบ่องปัญญูนะครับพี่น้อง